ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องก็จะมีวัตถุมงคล ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวดมาให้พี่ได้บูชากันนิดหน่อยนะผม สำหรับตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวดก็ พุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะผมณวัดพระธาตุหมื่นหินนะผม พร้อมกันกับเหรียญรุ่น หลวงปู่ทวดเปิดโลกแล้วก็ พระผงดวงเศรษฐี หลวงปู่ทวดเปิดโลกครับผม สำหรับ ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกก็จะเป็นรายการที่สิบห้าพี่นะ รายการนี้ รายการที่สิบห้าผม ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลก เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ จัดสร้างจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะผม ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกก็พุทธาภิเษกพร้อมกับเหรียญรุ่น หลวงปู่ทวดเปิดโลกนะผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาแกะรีวิวให้พี่ได้รับชม หนึ่งดอกนะผมสำหรับตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวดครับผม นี่ลักษณะตลับกล่องครับผม ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวด หลวงปู่ศิลา เมตตา อธิษฐานจิตแล้วก็เขียนอักขระยันต์ให้ครับผม นี่ด้านหลังสีเดิมๆนะครับผม ขนาด ตะกรุดก็ ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับผม เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาตะกรุด เปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะผม เดี๋ยวเรามาชมกันพี่ ของดีมีน้อยนะผมมีมาจำนวนไม่เยอะนะผม สำหรับตะกรุดเปิดดวงเปิดเปิดโลกนะ ของดีมีมาแบ่งน้อยนะผมสำหรับตะกรุด เปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวด หลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตแล้วก็เขียนอักขระยันต์ให้ครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะตะกรุดรุ่นนี้พุทธาภิเษกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาณวัดพระธาตุหมื่นหินครับผม พุทธาภิเษกพร้อมกับเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกแล้วก็ พระผงดวงเศรษฐีเปิดโลกหลวงปู่ทวดครับผม พุทธาภิเษกในวาระเดียวกันพิธีเดียวกันนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับผม ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวด ก็จะพิมพ์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นเปิดโลกครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นเลเซอร์ชื่อหลวงปู่ศิลาผมสอรอนะ แล้วก็ลงอักขระยันต์ด้านนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตครับผม จัดสร้างจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกเท่านั้นนะพี่นะ ขนาดตะกรุดก็เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ ขนาดก็ยาว สองจุดห้า นิ้วนะผม ขนาดตะกรุด สองจุดห้า นิ้วนะผม ขนาดตะกรุด สองจุดห้า นิ้วนะพี่นะ แต่ชุดนี้จะเป็นงานเลี่ยมกรอบพร้อมใช้แล้วก็จะยาวมาประมาณ สองจุดเจ็ด ครับผม สองจุด สองจุดเจ็ด นิ้ว เห็นไหมครับพี่ พี่ดูสเกลจากเลขศูนย์ถึงเลข ถ้าเป็นความยาวของตะกรุด สองจุดห้า นิ้ว อันนี้รวมรวมกรอบด้วยก็ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะผม ประมาณนี้ ขนาดก็ความยาวก็ยาวนิดหนึ่งครับผม ยาวกำลังดี เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะผม อือหือ นี่ครับพี่ ตอกสอรอไว้ แล้วก็หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับผม รุ่นเปิดโลก เห็นไหมครับพี่ รันเลขโค้ด รันเลขโค้ดทุกดอกนะผม นี่ครับผมเลขโค้ด เลขโค้ดสามสี่ครับพี่ เห็นไหมครับ นี่งามๆเลย ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับผม สำหรับตะกรุดเปิดดวงเปิดโลก ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงดอกละ สามร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีนะผม บูชาสามดอก หนึ่งพัน จัดส่งฟรีนะพี่นะ ของดีมีมาน้อยนะผม มีมาไม่เยอะนะ พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็สนใจที่อยากจะบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม นี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้แล้วผม งามๆเลยพี่ ซีนเดิมๆพี่เอาไปลุ้นเลขเอง ก็ตามที่ผมแจ้งไปผมตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกก็พุทธาภิเษกในวาระเดียวกันกับเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกครับผม พุทธาภิเษกณวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ วัดพระธาตุหมื่นหินนะผม หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็อธิษฐานจิตให้นะผม งานเลี่ยมกรอบพร้อมใช้อย่างดีครับผม นี่ครับผม อย่างงามเลย พี่ท่านไหนสนใจอยากจะบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้นะผม ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกก็เป็นรายการที่สิบห้านะผม เลี่ยมกรอบพร้อมใช้จำนวนการจัดสร้างก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกครับผม ตะกรุดเปิดดวงเปิดโลก เลี่ยมกรอบพร้อมใช้ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะผม นี่ครับสำหรับกล่องซีลเดิมๆพี่ก็ถ้าหากสนใจที่อยากจะบูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวยงามมากพี่ ของดีมีมาน้อยนะผม ท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะบูชาตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม ตะกรุดขนาด สองจุดห้า นิ้วนะผมนะผม นี่ก็จะพิมพ์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นเปิดโลก ตรงนี้ตอกสอรอเป็นเลเซอร์โค้ดนะผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะตอกเลข run number ครับผมจำนวนการจัดสร้างของตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวด ก็จะสร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกเท่านั้นนะผม จะสร้างน้อยนะพี่นะ ก็ตามที่ผมแจ้งไปครับผม ของดีมีมาแบ่งพี่ๆน้อยนะผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวด ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงดอกละ สามร้อยห้าสิบ จัดส่งฟรีครับผม บูชาสามดอก หนึ่งพัน จัดส่งฟรีนะผม โอเคนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาตะกรุดเปิดดวงเปิดโลกหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นเปิดโลกก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม ยังไงผมก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไปด้วยนะครับ